เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ วันนี้เฌอเบ็ทมากินก๋วยเตี๋ยวกับใครคะลูก กินก๋วยเตี๋ยวใครคะ เป็นอะไรอ่ะ กินก๋วยเตี๋ยวกับใครคะวันนี้
พี่ตับตับพี่ออดี้
อ๋อ
พี่ไม่ใช่พี่
พี่กระแต
พี่ไหนแม่
พี่กระแตเหรอวันนี้ออมเล็ตไม่ได้มาด้วยนะคะ ยังไม่ตื่นนะคะ
ตื่นสายเกิน
ตื่นสายเนาะ แล้วหนูสั่งก๋วยเตี๋ยวกันหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาดูนะคะว่าสามคนนี้ใครกินก๋วยเตี๋ยวหมดก่อนแม่อูจะพาไปกินไอติม
โอ้ไม่เอาหนูกินสองชามอ่ะ
ฮะจริงเหรอ โอ้ my god
แต่นี่อาจจะกินหมดก่อนใครก็ได้
เหรอ แต่เป็นสองชามเล็กใช่ไหมคะ ได้ไหม
อันนี้หนึ่งชามเล็กเฌอเบ็ท
ชามใหญ่
เหรอไม่เอาชามเล็ก
ใช่ใช่ เดี๋ยวเฌอเบ็ทไม่อิ่มไงลูก นี่ของโปรดเฌอเบ็ทมาแล้ว เอาแคบหมูให้หน่อย
มาม่าหนูไม่เอาหัวใจ
ฮะ
มาม่า
เอาแบบนี้แหละลูก
มาม่าหนูไม่เอาอัน หนู
เราจะพูดอะไรคะ กินชามใหญ่แหละเพราะเฌอเบ็ทกินเก่ง
ไม่เอาชามไหนเพราะว่าหนูอ้วนตุ๊บรูแต่หนูเป็นหมูเด้ง
อ๋อเหรอหนูอ้วนอยู่ อ๋อเป็นหมูเด้งเหรอ
ที่เธอกินเนี่ยคืออ้วนตุ๊บเลยนะ
อ้วนตุ๊บเลยนะ เห็นไหม
แต่หนูเป็นหมูเด้ง
<laughs>
แต่มา
โอเคเดี๋ยวกินให้หมดด้วยนะ รู้ไหม ของใครเอ่ย
ของใครเอ่ยอันนี้ของใคร
ของออดี้ อันนี้ของออดี้กับน้องเฌอเบ็ท
อันนี้ของ เอ้ยเหรอ
อ่ะ
ของพี่ตังอ่ะ
ของพี่ตังยังไม่มา
ต้องรอกินพร้อมกันนะเนี่ย
อ่ะ กินก่อนเลยลูก เดี๋ยวใครกินชงกินช้า
ด้านไหนอ่ะ
ด้านถูกแล้วค่ะ นี่ของเฌอเบ็ทมาแล้วนะ
ด้านไหน อันด้านนี้
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยว
อันไหน
ไหนแม่อุดูก่อน นี่ อ่ะ อ้าว ดู
อันนี้ไม่ใช่หรอ
นี่ น่ากินนะเฌอเบ็ท แม่อูจะแย่งกินแล้วนะแล้วของพี่ออดี้อ่ะ
เหนียว
พี่ออดี้ปรุงไหมคะ พี่ออดี้ปรุงไหม
พริกเหรออันนี้ไม่ใช่พริกนะ
โอ้ อันนี้น้ำส้ม พริก
น้ำส้ม
เผ็ดเลยนะออดี้ลูก เดี๋ยวกินไม่ได้นะเฌอเบ็ทอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ แม่อูจะขโมยลูกชิ้นกินหนึ่งลูก แม่อู
แม่ดูไข่
ไหนของหนู <laughs> ไม่รู้สึกแน่นอน แบบนั้น ออดี้กินเผ็ดเก่งมาก อร่อยไหมเฌอเบ็ท อ๋อ เก่งจังเลย รอแป๊บหนึ่งนะลูก ออดี้ต่างๆกินหมดหรือยังคะ
มาค่ะ
โอ้ยเก่งจังเลยนี่เฌอเบ็ทกิน1ชามออดี้กิน1ชามดูตังๆนะคะ2ชาม
ไม่ไหว
กินหมดจริงเหรอ
แต่คนหนูกินหมด
จริงเหรอทำไมหนูเก่งจังเลยอะลูก โอ้ ตังๆจะกินก๋วยเตี๋ยว2ชามอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ โอ้เก่งมากเลยอะ
ว้าบอกว่าหนูไม่
เฌอเบ็ททำไมเฌอเบ็ทไม่กิน2ชามอะลูก
ว้าบอกว่าถ้าหนูบอกว่าขอมามันจะไม่ให้
อะไรนะ
แต่ว่าขอมามันจะไม่ให้
ไม่จริงเลยเฌอเบ็ทเฌอเบ็ทต้องเก่งเหมือนพี่ตังๆนะดูดิตัวอ้วนกว่าพี่ตังๆอีกทำไมกินน้อยกว่าพี่ตังๆอ่ะพี่ตังๆกินไม่หมดหรือเปล่าแม่เหมยกินให้หรือเปล่ากินเองหมดเลยเหรอ โอ้ยเก่งจริงๆออดี้กินหมดเหรอลูก
แม่มา กินหมดค่ะ
โอ้เก่งมากเลยปิดคลิปให้แม่อุ้นหน่อยค่ะเฌอเบ็ท
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแบบฟันนี่ด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บาย